วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสต์แฮมปะทะเลสเตอร์ซิตี้ ณ สนามลอนดอนสเตเดียม เวลา 20:05 น.เลสเตอร์ต่อเสมอ เดวิดมอยกุนซือของเวสต์แฮมขาดไปหลายคน แต่ทว่าผลงานกลับลงตัวจากการปรับทัพได้ดี หลักๆในด่านลูคัสฟาเบียนสกี้จะลงเฝ้าเสา กองหลังเคลกดอสันยืนเซนเตอร์คู่กับอิซาดิยอป แนวรุกพาโบฟอร์นันจัดทัพผนึกกำลังกับเจสซี่ลินการ์ด และหน้าเป้าดันจารอดโบเว่นยืนหน้าเป้ายิงก่อน ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ของเบรนแดน ร็อดเจอร์นั้น ทีมขาดไปหลายคนเหมือนกัน เกมรับต้องปรับ และแผงหลังอัดมา 3 ราย ดานิเอล อามาตี จอห์นนี่ อีแวน และเวสลีย์ โฟฟาน่า ส่วนแนวรุกเจมส์ แมดดิสันที่ฟิตแล้วทำเกมให้กับเคลิซี่ อิเฮนาโชลงยิงคู่กับเจมี่ วาร์ดี้ คู่นี้สนุกแน่นอนกับ 2 ทีมที่ผลงานนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เวสต์แฮมเจ้าถิ่นล่าสุดโผล่มาอยู่ที่ 4 ในลีก เก็บไปแล้ว 52 คะแนน ฝีมือเห็นเห็นกับฟอร์มช่วงนี้ 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 จะดวลกับเลสเตอร์ซิตี้ ทีมอันดับ 3 มี 56 แต้ม ไม่ได้ห่างกันมากนัก ส่วนผลงานก็มีสะดุดนัดก่อนออกไปแพ้กับจ่าฝูง ส่วนงานนี้ราคาบอลเปิดมาปอปอจิ้งจอกสยามบุกมาต่อดูแล้วก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ เพราะขุนค้อนเจ้าบ้านนั้นแกร่งพอตัว น่าจะเป็นอีกคู่ที่มีโอกาสเสมอกันแบ่งแต้มกันไป ฉะนั้นขอวางรองไปดีกว่า ผลที่คาดเสมอกันไป 0-0 เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตสภาพความฟิตของลูกทีมก่อนบุกเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้คิกออฟเวลา 20:05 น.ร็อดเจอร์ให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวว่าจะได้เจมส์แมดดิสันและริคาโด เปเรล่าฟิตกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากได้เป็นตัวสำรองในเกมกับแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด นับว่าเป็นเรื่องดีมากที่แมดดิสันกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง แม้ว่าเขาจะไม่ฟิตเต็มร้อย แต่การที่เขากลับมาลงสนามในเกมสำคัญในช่วงนี้จนจบฤดูกาลเป็นข่าวดีของพวกเรา ส่วนชากลาโซยุนซูวันอาทิตย์นี้เราจะตรวจหาเชื้ออีกครั้ง หากได้ผลเป็นลบเราจะได้เข้ากลับมา เขาจะกักตัวครบกำหนดพอดี และจะสามารถเริ่มซ้อมได้ เขาไม่มีอาการใดๆ แต่โชคไม่ดีเลยที่เขาติดโควิด -19 เขาน่าจะเดินทางกลับอังกฤษได้ในวันอาทิตย์นี้ และกลับสู่ทีมเพื่อเตรียมพร้อมในการแข่งขันพบกับเซาท์แฮมป์ตัน สำคัญที่สุดคือการได้นักเตะกลับมา ซึ่งเรายังขาดชาก้าและเซนเกสอุนแด เราได้ริคาโด เปเรล่ากลับคืนมาแล้ว และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ ฤดูกาลที่แล้วเหตุการณ์เป็นไปในทางตรงกันข้าม เราเหลือ1หรือ2คนเท่านั้นที่ยังต้องพัก และเราเริ่มผ่อนคลายขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะให้พวกเขาฟิตกลับมา และเรามีตัวเลือกนักเตะที่จะลงแข่ง นอกจากนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บ คนอื่นก็พร้อมลงสนาม เรายังเหลืออีก1วันในการเตรียมทีมให้พร้อม เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ยังคงหนุนหลังเจมี่วาร์ดี้กองหน้าตัวเก่งว่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งก่อนเกมเยือนเวสต์แฮมในเกมชิงท็อปโฟร์กันโดยตรง ทัพจิ้งจอกรั้งอันดับ 3 ของตารางด้วยการมี 4 แต้มนำหน้าขุนค้อนกับ 8 เกมที่เหลืออยู่โดยลูกทีมของเดวิดมอยเอาชนะวูฟ 3-2 เมื่อวันจันทร์ทำให้กลับมาอยู่ในท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง วาร์ดี้ทำประตูไม่ได้มา 9 เกมแล้วยิงได้เพียงลูกเดียวจาก 17 นัดหลังสุดที่ลงสนาม ทีมยังคงได้รับชัยชนะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเจมี่ก็คือคุณต้องทำงานต่อไปไม่หยุดบางครั้งคุณก็ต้องการโชคเล็กน้อย เขาสร้างโอกาสมากมายให้กับเราเรารู้ดีถึงความอันตรายของเขาและเขาก็สามารถทำประตูได้ทุกเมื่อ เขาก็แค่โชคร้ายไม่ว่าจะเป็นการเซฟผู้รักษาประตูลูกสกัดจากเส้นบางทีโอกาสที่เขาทิ้งมันไปเขาจะอยู่ตรงนั้นและสร้างความอันตรายด้วยความเฉียบคมและความเร็วของเขาเขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากสำหรับเรา888 สปอร์ตแนะนำให้บรรดานักลงทุนวางเดิมพันในเคสที่คู่ของเวสต์แฮมกับเลสเตอร์ซิตี้บอกว่าจะมีสกอร์ทั้ง2ทีม นี่คือการดวลกันของ2ทีมที่มีลุ้นท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ตอนนี้เวสต์แฮมรั้งอันดับ4เลสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับ3จากการที่เวสต์แฮมยิงได้น้อย2ประตูใน4เกมหลังสุดที่ลงเตะเกมลีกในบ้านและ8จาก11เกมหลังสุดทีมงานของเดวิดมอยทั้งยิงทั้งเสียจึงมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการยิงทั้งคู่ในเกมกับเลสเตอร์ที่ไม่แพ้เกมเยือนมา10นัดแล้ว เดิมพันแนะนำ888 สปอร์ตคือการยิงทั้งสองฝั่งของคู่นี้ โดยราคารับแทงอยู่ที่9-10และเชื่อว่าชัยชนะในเกมนี้จะตกเป็นของเลสเตอร์ราคาอยู่ที่ 19-3 ริยาด มาเรสปีกตัวเก่งของแมนซิตี้เปิดใจเกือบได้ย้ายมาร่วมทัพอาร์เซนอลในปี 2016 หลังเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ มาเรสโชว์ฟอร์มสุดยอดเมื่อฤดูกาล 2015-2016 ที่ช่วยให้เลสเตอร์ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกชนิดหักปากกาเซียนทุกสำนักทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ทั่วยุโรปหนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์ เวนเกอร์เดินหน้าจริงจังในการคว้ามาเรสไปร่วมทัพในซัมเมอร์ 2016 ให้ได้แต่สุดท้ายเลสเตอร์ก็ปฏิเสธปล่อยตัวทำให้มาเรสต้องเล่นในถิ่น King Power Stadium ต่อไปก่อนย้ายซบแมนซิตี้ในปี 2018 เรื่องมันคงต่างไปจากนี้หากผมได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมชั้นนำหลังคว้าแชมป์ผมคิดว่าผมเสียเวลาในการเล่นฟุตบอลระดับสูงไป2ปีผมควรจะได้ไปเล่นให้แมนซิตี้ตั้งแต่อายุ 24 หรือ 25 ไม่ใช่ 27 เลสเตอร์ขัดขวางไม่ให้ผมย้ายพวกเขาบอกผมว่านายจะไม่ได้ย้ายทีมนายจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น เอเย่นต์ของผมได้คุยกับเวนเกอร์เขาต้องการผมมากๆผมเกือบได้ย้ายไปอาร์เซนอลในปี 2016 แต่ผมก็ไม่ได้ย้ายผมผิดหวังสุดๆ บุคคลที่มีผลต่อบทสรุปท็อป 4 พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้แซ่บมาก โดยเฉพาะการแย่งตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะพัวพันถึง 6 สโมสรจากอันดับ 3 ไล่ไปถึงอันดับ 8 ในคิวแข่ง 8-9 เกมสุดท้าย และบทสรุปก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรเหล่านี้ ทั้งผู้เล่นและสตาฟโค้ช สำคัญอย่างไร เราจะแจงมาให้เห็นภาพ เจสซี่ลินการ์ดจากเวสต์แฮม ผู้เล่นเด่นที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลานี้เข้าตามากคือลูกโซโล่เข้าไปยิงใส่วูฟแฮมตันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นั่นคือประตูที่ 6 ของเขาในฐานะนักเตะเวสต์แฮม แถมยังมีอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 8 นัดแบบยืมตัว นับเป็นผลงานที่ต่างสุดขั้วจากเมื่อครั้งถูกดองตัวเปรี้ยวในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ด ฟอร์มระดับเทพอย่างเลียโนเลเมสซี่นี่เองทำให้ทีมชาติอังกฤษไม่สามารถเมินเจสซี่ลินการ์ดได้เลย หลังจากหายหน้าหายตาไปกว่า 2 ปี มั่นใจมากๆ หากเพลย์เมเกอร์วัย 28 สามารถพาเวสต์แฮมไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าได้สำเร็จ โควต้าสิงโตคำรามของเขาจะได้ถูกการันตีแน่นอน เมสันเมาท์จากเชลซี อีกหนึ่งผู้เล่นสัญชาติอังกฤษที่ไม่สามารถมองข้ามได้ก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ซัมเมอร์ ซึ่งหมายความว่าเมาท์ยิ่งทวีความสำคัญกับภารกิจพาเชลซีคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกให้สำเร็จจากอันดับบนตาราง เพราะแม้ทีมของโทมัสทูเคิลจะชนะ FC ปอร์โตมาในรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก 2-0 แต่ก็ยังไม่การันตีเข้ารอบตัดเชือก รวมทั้งยังไม่การันตีแชมป์ ของชัวร์อีก 4 อย่างอันดับแรกคือน่าจะตอบโจทย์มากกว่า